นี่ก็ออกจากแปลงทุเรียนครับมาปรับสภาพ หญ้าตัดหญ้าหญ้าหกแห้งครับว่ามันเสืออยู่ได้ อันนี้มากินลูกงัวครับ เอางัวแล้วครับ งัวลงกินน้ำแล้วครับ นี่มีเสือได้เลยครับกับงูสิงครับ สระน้ำเต็มสระแล้วครับ ตอนน้ำมาไหล กินไปกินไป นี่แหละทำเสามานอนกระท่อมริมสระครับ จุดผูกเปไปแล้วนู่น โอเคครับ ต้องไปหาอาหารกินกันอีกแล้ว หนีไม่พ้นเรื่องกิน เป็นอะไรค่อยไปรุ่นกันครับผม น้ำมองปลูกไว้ครับปลูกไว้น้ำปลา อะไร ก่อนตักแตนหลายๆเด้ กระถิน แน่อาเจตำบักหุ่งกินครับ ปิ้งปลายังก็แล้วแต่ ว่ามันนอนเด่นเดียว นี่เป็นมะระขี้นกคือผักสไลด์คือ เองธรรมชาติ ไอ้มาคอมมาแต่ออม ตัดไปครับ หลังจากพางัวไปล่ามแล้วก็ออมปลาดุกกินเที่ยงครับ ใส่ปลาดุกใส่หม้อไปครับ หัวไข่ มีข่าอ่อนแก่บักหุ่งใส่บักหุ่งครับก็ผักอีเลิศ พริก เนี่ยแซ่บก็แหละครับ ไม่มีอะไรทำ ก่อนอื่นก็ซอยข่าคนมีข่า ใส่ไปเลยนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเปลือง อืมใส่ทำกิน ทำด้วยพริกครับ พริกนี่ มีหลากหลาย ลูกโดด จะมีลูกโดดก็แบบต่ำ ไม่ได้เก็บผักสไลด์มาใส่ แซ่บหลาย เครื่อง ตำพริกอะเอาปลาไปใกล้ๆโคกครับ อืมตำพ่อให้มันแตก เดี๋ยวกับฝานมะคุงใส่พร้อมกันเลย มะคุงแป๊บนึงครับ มันนี่ยังอ่อนแน่อยู่เด้ ใส่ตามใจชอบครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆ โอเคครับใส่ไปพร้อมกันเลย สูตรในป่าครับไม่ต้องไปล่อ มันมีข้าวครับ มีแต่ข้าวเดียวหมด นี่เดี๋ยวใส่ตามครับเดี๋ยวไปใส่ไฟเลยครับเอาข้างไฟครับ รอเดือดใช้เวลาสามวันขั้นตอนนี้ครับ ครับเอาไปนั่งเป่าคุยสบายใจครับ ใช้เวลาสักครู่ครับหนึ่งวันผ่านไปแล้วครับ เร่งแก๊สข้างนึงครับ อืม จัดติดแล้ว บดนครับบดนใจเย็น เป็นการเสียเวลาใส่ผักอีเลือดลงไปน้ำกันเลยครับ อืมกำลังเดือด ตามด้วยปลาแดกสารคามน้ำบะตองทองเสียเมียสิป๋า มาสีเฮาครับ นี่ เออบักครับเปียก จากหนึ่งเม็ด แปะ ปิดฝา ฝาไม่รักดี หนึ่งแก๊สครับหมอบ่ขวมเป็นใส่ใดครับ หมอขวมคดครับ ไฟดับไปรอบนึงครับมันบ่สุกแต่บ่มีแนวว่าแหละ อ่า โอ้ยเบิดมั่วมัน แซ่บหลาย นี่ครับเดือดปุดๆ เส้นไปเบิ่งใกล้ๆ ครับกำลังเดือดหุง ถ้าอีเลือดอ่อนนะกินได้เลย ไปบ่แสบไปหาหมอ อืม ท่งไห้ท่งหน้ากินแน่นี่แหละครับ แล้วดูกับเปื่อยล่ะ โอเคครับน้ำสีแห้ง โอ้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  อืม อืม ส่วนน้ำพร้อมเสิร์ฟครับโอเคครับไปกินข้าวกัน กินไปกินมันแหละ พอกันรอบหน้าครับ ดูแลสุขภาพครับผม